การบริหารจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนธาตุศรีนครของเรา โรงเรียนธาตุศรีนครของเราใช้ การ พี แอล ซี นะครับเป็น วิธีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานศึกษา โดยจากการ พี แอล ซี ของเรานั้นค้นพบว่าการนิเทศภายในแบบเปิดชั้นเรียน และการพัฒนาบทเรียนร่วมกันด้วย ที เอส เอ็น Model คือแนวทางในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูผู้สอน ซึ่งคุณครูผู้สอนนั้น เอ่อ เราเองก็ส่งเสริมให้คุณครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง สร้าง network สร้างเครือข่ายในการส่งเสริมครูให้มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยเรามี network นะครับต่างๆมากมาย อย่างเช่นครุสภา ยูเนสโก เชฟรอน นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่สำคัญ ตลอดจนเราก็ยังมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์นะครับ ที่มีศึกษานิเทศ คอยให้คำชี้แนะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ที่เป็น network นะครับ ในการส่งเสริมครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะครับ ซึ่งครูเราเองนั้นก็นอกจากเราจะสอนแบบเชิงรุกแล้ว เราก็ยังวัดและประเมินผลแบบเชิงรุก เราใช้กระบวนการที่หลากหลายนะครับ ทั้งจากการสังเกต จากการสัมภาษณ์ จากการประเมินผลตามสภาพจริงนะครับ ดูทักษะ ดูกระบวนการนะครับ ดูเจตคตินะครับ ของผู้เรียนนะครับ ว่าเด็กแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายที่เหมาะสมกับผู้เรียน ส่วนกับการนิเทศนั้น ก็อย่างที่นำเรียนเบื้องต้น โรงเรียนของเราเรานั้นใช้กระบวนการนิเทศภายในแบบเปิดชั้นเรียนและพัฒนาบทเรียนร่วมกันด้วยรูปแบบ ที เอส เอ็น Model ก็คือเราจะมี สาม ทีม ก็คือทีม พี แอล ซี ทีมบริหาร และก็ทีมครูนะครับ เราก็จะกำหนดในสัปดาห์หนึ่งจะมีหนึ่ง หนึ่งวัน คือวันอังคาร ให้คุณครูทุกท่านได้พัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยครูทุกคนนั้นนำแผนการสอนของตนเองมาให้ทีม พี แอล ซี นะครับ ในกลุ่มของเราได้วิเคราะห์ ได้วิพากษ์ ได้ให้คำแนะนำ ได้ชี้แนะ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคุณครูด้วยกันเองนะครับ โดยมี buddy teacher มี เอ่อ expert มี administrator นะครับ อันนี้คือในการนิเทศ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะ observe ชั้นเรียนนะครับ observe ชั้นเรียนโดยคณะทีมผู้บริหารนะครับ ทีม พี แอล ซี นะครับ ไปร่วมกันสังเกตชั้นเรียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาสะท้อนผลร่วมกัน เพื่อให้ได้รูปแบบและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมนะครับ เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเหมาะสมกับผู้เรียนนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้โรงเรียนของเรานั้นได้รับการยอมรับ ได้รับรางวัลนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice นะครับ ได้รับรางวัลจากครุสภาหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ผู้บริหารก็ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นจากสมาคมต่างๆ และก็ได้รับรางวัล Smart Director คุณครูก็จะได้รับรางวัลระดับชาติ ระดับภาค และก็ระดับเขตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเรานั้นจะเป็น Smart Teacher ระดับ Bronze Smart ส่วนนักเรียนผลการสอบ โอเน็ต ของเรานั้นสูงขึ้น เราสามารถทำผลการสอบ โอเน็ต ได้เป็นระดับที่สี่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีมีผลงานนักเรียนระดับระดับชาติ ระดับภาคนะครับ แล้วก็ผลงานด้านการศึกษาต่อ และก็ท้ายที่สุดคือผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน เราได้การยอมรับจากชุมชนนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่ดูแลนักเรียนที่ดีนะครับ ส่งผลให้นักชุมชนส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณครับ